ท่าใหม่จับใหม่ เออ อย่างนี้แหละอันนี้มันก็จะงมหาที่เยอะไง ไป
ตั้งอย่างนี้อ่ะ
งมลงมาทำอะไรเล่า เออ ลงไปอยู่ทางนี้ได้ไปลงไป
โอ้เม็ด
เม็ดอะไร
เปียเดี๋ยวไปยื่นไฟแช็กไปซอยพี่หน่อย
โอ้โห ไอ้นี่มันลีลาจริงๆต้องดูบุรี่อีก
ตามสูตร
อันนี้อยู่ในแห่นะครับ มีขึ้น น่าจะมีตัวนะ น้ำวนๆอยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำมันวนอยู่นะ เดี๋ยวรอดูครับ รอดูว่าเป็นยังไง งมแล้ว เริ่มงมแล้วครับ ผ่านป่ามาจากท่ากระโจมครับ ตำบลกระเมาะอะไรวะ กระเมาะเย็นหมดนะ น้ำมันลึกจะมิดตุ่มมันนะ เฮ้ย กระโดดไปแล้วครับ อุ้ย มีตัววะน่ะ เอาแล้ว แห่ไม่ทันซุ่มแล้ว ซุ่มได้แล้ว
ปลา
นอนเลย ได้เจอ ถึงขั้นนี้แล้ว
เย็นนะดิ
เจอไหม ปลาอะไร ตัวใหญ่ป่ะ
ไม่ใช่ไปสอน
ฮะ โยนมาโยนมาทางนี้โยนมาทางนี้
ได้เยอะซุ่มได้เยอะ ซุ่มได้เยอะ
สองคนช่วยกันเลยนะ
มา เอาละ ปลาอะไร
โอ้โหเฮีย
ปลาอะไร
ไอ้ดุขนาดไหนวะ
เอาแล้วครับ เอาแล้ว มีตัว มีตัว
ไปแล้ว
จับไปดีนะ
ไปแล้ว
ไปไหนแล้วมันอยู่ในแห่เนี่ย
มาเอาซุ่มมาแน่ ซุ่ม
เจอป่ะ อยู่ในแห่เนี่ย จะไปไหนล่ะ
ลื่นปั๊บตัวไม่ใหญ่ ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ก็เปลี่ยนที่ไปทางนู้นหรอ
หอย
เฮ้ย
เจอไหม
ตุ่มได้แก
ไม่เหมือนจะออกแห่ตัวไม่ใหญ่
ไม่ออกหรอกแห่ที่จะตายแห่แค่4 เซน
ปลาดุกอีกแล้ว
ก็ตัวเดิมไม่น่าจะมาให้ดูอีกแล้วนะ
ไปเนาะ
เจอป่ะ จับได้ป่ะล่ะ
ใจเย็นละใจเย็น
ตัวใหญ่ป่ะ
ไม่ใหญ่มึงดู ห้าแห่ไม่เจอ
ไอ้รู้ได้ปลาช่อนแล้วครับปลาช่อนปลาช่อน
ปล่อยไป
น่าตัวใหญ่ป่ะ
โอ้ย อ้าว กูโดนดีๆกูจับโดนสามตัวแล้ว
อ้าว
ไปอีกแล้วครับหลุดอีกแล้ว
ให้เยอะ ไม่เยอะให้เฉย
ไม่คือตามเรื่องนี้วะแม่งเหรอ เอ้ย เออ
อยู่ข้างล่างตีนแห้งมันก็ไหลเยอะ โอ้โหหลุดแท้ตัวนี้
ปลาอะไร
น่าจะ
เนี่ยเพราะว่าแห่บานมันก็ไม่ได้ป่า
มันไปเรื่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวห้าพ่องานให้ส่งก็เจอแล้วป่าที่จับไปแล้วทั้งตัว
ไม่ได้แน่นอน
นับได้ก็
สู้สุ่มไม่ได้ครับสุ่มได้เป็น10แล้วเนี่ย ปลาอะไร
ไอ้บูอ่ะ
ไม่รู้มีเกล็ดปะล่ะ
สักล่าง
รักษาไอ้บูดิไอ้ดูดอะดิ
ไอ้บู
ไอ้บูตัวใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่
ได้
น่าจะไอ้บู
ปลาอะไร ไหนอะ ใหญ่ปะ
โยนไม่ได้จะหาไม่เจอ
เอ้ยยังไม่ต้องลงมาทางโน้นเลยปลามานี่
แต่ดูมาให้นะ
อยู่ป่ะ อะไร ซุ่มย้อนกลับมาเนี่ย
เมื่อกี้มันจับปลาช่อนได้อะ เมื่อกี้มันจับปลาช่อนได้ตัวใหญ่
มันจะขุดก็มากเนี่ย
พี่เตียไม่ลงมา รอนะ
ไม่เจอ ได้ตัวไม่ใช่ให้ได้ตัวสักทีดิ หนาแค่นี้ยังวิ่งแล้ววิ่งอีกเลยอ่ะ
ตัวนี้ได้แน่
ปลาอะไร
ไม่บอก
อย่าบอกนะปลาเล็กอะ
ไอช่อน
รุดแล้ว
ดูคนโม้แล้วครับอึบอัพอึบอัพ ใหญ่ไหม
รุด รุด
เท้าของตัวเองแล้วเปล่า
อันนี้
ปลาลินนี่โยนมานี่นี่ โยนมาข้างล่างเนี่ยโยนมาแล้วเนี่ย
ปลาน่าจะปลาตายมั้ง
ไหนดูตัวดิ อ๋ออ่ะโยนมานี่
ลบลบลบปลาอะไรวะ โอ้ย พี่เขาไม่ธรรมดานะเนี่ย
วนอยู่3 รอบถึงจะเจอตัว
แต่เมื่อวันนั้นที่บอพี่หนูอะ วนแห่ตั้งนานอยู่ตรงนั้นไม่เจอปลาสวายตัวมันเลย
ได้เยอะมาก ตัวใหญ่มาก ได้ปลาตัวใหญ่ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
อย่าไปอีกเดินหน้าไปอีก เอาแค่นั้นพอเดี๋ยวหาไม่เจอ
ฮะ
เดี๋ยวหาไม่เจองมไปเลย
แค่นี้
เออมันถ้ามันโดนนั่นน่ะ ถ้ามันมีก็ต้องมีตัวถ้ามันเจอโดนน่ะขนาดแห่ใหญ่ยังหาไม่เจอเลยต้องหาแห่เล็กๆมั่ง นั่นน่ะ
ทะลุล้องตู้เลย
โน่นตีนลอยโน่นตีนแห่ลอยฝั่งโน้นน่ะ
ใช่เราไปเอา หนู เจอ
เจอแล้ว
เอาบอก ทำไมไม่มันติดตัวแล้วบอสบอส
มีไหมเนี่ยไม่มีก็เอาขึ้น
โอ้อะไรวะ เต็มเลย
งมมาเลยไม่ต้องกดตีหรอก โยนมา โน่นวามปลาโน่น
โอ้ยฮะโอ้ยได้
เอาแต่ตัวใหญ่พอเดี๋ยวมันก็ติดตามาเองเนี่ย ตัวเล็กอะ